วันนี้มาทำ hair care ฉบับแอร์สาวกันค่ะ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้เป็นคนแบบไม่ค่อยมี hair care เลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยใช้แค่แชมพูนะคะ ขนาดครีมนวดเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยทุกคน แล้วแบบหลังจากที่เราต้องทำผมทรงนี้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 ตลอดเราใช้สเปรย์เยอะมาก แล้วก็ใช้แบบเจลอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆนะคะ ช่วงหนังศีรษะหรือผมอะ่ะมันก็ถูกทำร้ายไปเยอะมาก อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ เราต้องหาอะไรมาปกป้องผมเรากับหนังศีรษะของเรา ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะใช้แค่ตัวนี้ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นคนแบบเมื่อก่อนไม่ได้ดูแลอะไรก็คือใช้แค่นี้ แล้วอันนี้เนี่ยก็มาใช้ทาหน้าด้วยทุกคนคือมันดีมากจริงๆ ทาผิวก็ได้ดีจริงๆตัวเนี้ยเออเมื่อก่อนอะใช้แค่ตัวนี้ แต่คือไงคือเราแบบว่าใช้เจลใช้สเปรย์ตรงหนังศีรษะเยอะบางทีมันคันหัว อันนี้ก็เลยต้องไปหาแบบอย่างอื่นมาช่วยนะคะ ก็เลยได้ตัวนี้มานะคะ Peppermint Oil นะคะ คือเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็บิดแล้วก็เทใส่มือ หรือว่าบิดแล้วก็แบบทำอย่างนี้ตรงหนังหัวเราได้เลยที่มันตรงคันๆอ่ะ คือมันช่วยได้จริงๆ เพราะว่า Peppermint อ่ะมันมีฤทธิ์เย็นมันก็จะเป็นแบบ cool menthol อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็เลยเอามาแบบทำช่วงตรงไหนคันๆ ตรงไหนแบบเราเกาเยอะๆ บางทีใช้เจลใช้อะไรแล้วมันซึมเข้าหนังหัวอย่างเงี้ย คือเราเกาเราคันอ่ะ มันก็ต้องใช้ตัวนี้แหละเย็นๆ menthol ลงไปแล้วมันก็ดีขึ้น แต่แล้วไง ผมเราก็ยังแห้งแตกชี้ฟูอยู่ แต่วันนี้ไม่นะจ๊ะ วันนี้ผมดีมาก เดี๋ยวจะมาบอกว่าวันนี้ใช้ตัวไหน แต่ส่วนตัวนะคือใช้ดีหมดที่ใช้อยู่ทุกวันเนี้ยเออ พวกทรีทเมนต์ผมนะคะ อันนี้ก็ใช้อยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ นี่ อืม ใช้ทั้ง สาม ตัวนี้เลย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทีละตัวละกันค่ะ เป็นของ Glow Lab นะคะ ซื้อมาจากที่ซิดนีย์ ตัวนี้เนี่ย อืม นี่ โอ้ มันก็จะเป็นกลิ่นแบบมะพร้าวแบบมะพร้าวอย่างเงี้ย <laughs> เออ มันเป็นกลิ่นอย่างนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าตัวนี้ใช้ไปเนี่ย ก็คือจะมีกลิ่นมะพร้าวติดอยู่ที่หัวเราอีกประมาณวันหนึ่งกว่าๆเลย เออ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นมะพร้าวแรงๆ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะคะ แต่ว่าซื้อมาเพราะว่าเขาบอกว่าแบบเออ มันเป็นเคราติน ตัวนี้ผมนิ่มไหม อันนี้ก็รู้สึกว่าผมก็นิ่มประมาณนึงเลยนะ แต่ว่า shine ไหมก็รู้สึกเรื่องความ shine นี่ยังให้สามเต็มห้า แต่ว่าผมนิ่มอะนิ่มจริง ตัวต่อไป สอง ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ เนื่องจากเราได้ flight ไปญี่ปุ่น เราก็เลยสอยมาเลยทั้งสองอันนะคะ เห็นเขารีวิวว่าดีมากทั้งสองตัวเลย แล้วเราจะเลือกทำไมล่ะคะ ในเมื่อเราซื้อได้ถึงสองค่ะ แล้วก็จัดมาเลย แล้วคิดว่าแบบเออเอามาลองแล้วก็บอกต่อด้วย มาที่ตัวนี้ก่อนละกัน เพราะว่าวันนี้นะคะ ใช้ตัวนี้มา อืม ก็โอเคนะ หอม หอมมาก เหมาะกับคนที่อยากให้ผมแบบ shine ผมแบบ glossy อะไรแบบเนี้ยแอนนี่ว่าตัวเนี้ยแบบช่วยเรื่องผมเงางามอะไรอย่างงี้มากๆเลย ถ้าเรื่องผมเงางาม glossy hair shiny hair นะ ตัวนี้ให้ ห้า เต็ม ห้า เลย แต่ว่าในเรื่องความนิ่มอ่ะแอนนี่ให้ระดับประมาณ สี่อะตัวนี้ให้เรื่องผมนิ่ม สี่ คือมันก็นิ่มเหมือนกันอะ สี่จุดห้า อะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าคือรู้สึกว่าตัวนี้มันนิ่มกว่าไง รู้สึกว่าตัวเนี้ยให้ ห้า ในเรื่องของความนิ่ม แต่ในเรื่องของแบบผมมัน shine ไหม หรือว่า glossy hair อะไรขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวนี้เท่าตัวฟีโน่นะ ตัวนี้ให้ในเรื่องของความ shine ตัวนี้ให้ สี่ แต่เรื่องผมนิ่มตัวนี้ให้ ห้า เลย ส่วนตัวนี้ก็ <sighs> ทำยังไงดี มันพอๆกันเลยทุกคน แล้วแบบกลิ่นมันก็คล้ายๆกันด้วยนะคะ แต่อย่างวันนี้คือวันนี้ใช้ตัวฟีโน่เนี่ยแหละ แต่ส่วนตัวนะ ถ้าให้ซื้ออีกกระปุกหนึ่งแอนนี่คิดว่านี่อาจจะซื้อตัวนี้ เพราะว่าแอนนี่ชอบแพ็กเกจมัน <laughs> คือมันมีความแบบฮารุฮารานิดนึงนะคะ เออ แล้วก็กลิ่นก็หอม แล้วแอนนี่เป็นคนอยากแบบให้ผมนิ่มๆ นิ่มๆเลย กลิ่นหอมติดทนด้วย คือตัวนี้ก็ติดทนเหมือนกัน แต่เพิ่งลองใช้ไง ก็เลยไม่รู้ว่ามันแบบทนเท่าตัวนี้ไหม แต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยหอมมาก ตอนนั้นใช้ตัวนี้ที่ญี่ปุ่นเลย คือหอมแบบ หอม หอมเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Hair Care ฉบับแอร์สาวนะคะ ถ้าใครมี Hair Care ตัวไหนหรือว่ามีทรีทเมนต์ผมตัวไหนดีๆเนี่ย อยากแนะนำต่ออันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าไปช้อปปิ้งไปซื้ออะไรมาแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย